สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถอเนกประสงค์น่าใช้ 1 คันนะครับ ตัวนี้เป็น Nissan Xciter นะครับ ปี 2003 นะครับ ใครสนใจหาเอาไว้ใช้งานนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สภาพสมบูรณ์สวยงาม ซื้อไปเติมน้ำมันอย่างเดียวครับ คันนี้ดูรถได้แถวสถานี BTS บางหว้านะครับ ปี 2003 นะครับ เครื่อง 2.7 ดีเซลนะครับ เกียร์ธรรมดา สภาพสวยงาม ใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ สมบูรณ์มากๆ มีเบาะหลังพร้อมนะครับ นั่งได้ 7 ที่นั่ง พับได้นะครับ แถวหลัง วางของเก็บของเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายนะครับ คันนี้สะอาดสวยงามครับ เบาะหนังนะครับ เป็นระบบไฟฟ้า พวงมาลัย power นะครับ ต้องเรียกว่าใครหาอยู่นะครับ จัดไปเลยครับ 139,000 บาทนะครับ ไปทดสอบเจรจาต่อรองกันดูเลยนะครับสำหรับพี่น้องที่อยู่ไกลๆนะครับ ให้เขาขับส่งได้นะครับ ไว้ใจได้ รถไม่หายเงินอยู่ครบนะครับ ไปเช็คกันที่หน้าบ้านได้เลย ถ้าสนใจพร้อมจบจริงๆ ลองชมดูนะครับ สวยถูกใจท่านสมาชิกหรือไม่นะครับ เน้นหาไว้ใช้งานคุ้มครับ ไม่ผิดหวัง ไม่ต้องไปซื้อคันละแพงๆก็ได้ครับ ผมก็นำเสนอเรื่อยครับ ทั้งแพงและไม่แพงขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ ผมมีหน้าที่แค่นำเสนอรถเท่านั้นแหละครับนี่ การตัดสินใจพี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบสภาพนะครับ ผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ มีบางท่านบอกว่าท่านก็บอกได้สิ แล้วเวลามีปัญหาผมจะช่วยอะไร ผมก็แจ้งแล้วว่าผมเนี่ยชี้เป้าชี้สภาพ พี่น้องไปตัดสินใจ การเช็คให้มันมั่นคงมั่นใจคือพาช่างไปช่วยดูนะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์สวยงามมากๆเลยนะครับ เอาไปใช้งานกันได้ครับ ในราคาที่ย่อมเยา อย่างนิสสันตัวนี้มันอึดทนถึกมากๆครับ ใครใช้งานหรือมีประสบการณ์จะรู้ดีเลยครับว่าตัว Exciter เนี่ย ใช้งานง่ายสบายไม่จุกจิกครับ ทนทานมากๆ นี่ครับ สภาพสมบูรณ์สีสวยนะครับ ให้ทะเบียนสวยๆแบบนั้นไปเลยนะครับ 588 นะครับ ใครสนใจชอบหาไว้ใช้งาน ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวนี้ลองดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจเข้าตาจัดได้จัดครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เปิดหลังได้นะครับ ก็นี่นะครับ จะเอาล้อออกก็ได้ครับ แล้วแต่ความชอบ หลังคาเนียนครับ สวยๆแบบนี้ไม่มีผุครับ ยางยังใช้งานได้อีกนาน สนใจจริงใครอยู่ใกล้พร้อมจบนะครับ ลองไปตรวจสอบเช็คสภาพได้เลยนะครับ เอาไปใช้งานกันคุ้มค่าแน่นอนนะครับ กับเงิน 139,000 บาทนะครับ เป็นรถ SUV รถครอบครัวเดินทางใกล้ไกล อำนวยความสะดวกให้กับตนเองและคนในครอบครัวนะครับ เดินทางได้ทุกเวลาปลอดภัยครับแบบนี้ลองชมดูนะครับ ถ้าสวยถูกใจเน้นให้โทรเจรจาสอบถามนะครับ ลองดูนะครับ ราคามีก็ต่อครับ เป็นเรื่องปกติเขาก็รู้ว่าคนต้องต่อก็ตั้งไว้ครับ ราคามีกลางอยู่นะครับ เจอกันได้แค่ไหนแค่นั้นเองครับ ลองชมดูถ้าชอบเน้นให้โทรไปเลยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เครื่องเกียร์สมบูรณ์ทุกอย่างพร้อมใช้งานครับ